อี พี สองเด้อพี่ อี พี สอง อี พี สอง การทำแกนกลาง นี่ เอา แกนในที่เลื่อยออกจากตัวนี้ เนี่ยนะครับเนี่ย เอามาวาด เนาะ เอามาวาด แบบนี้ เนี่ยครับ มันก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ถ้าถ้าตรงห่วงเนี่ยมันเว้าเข้ามา เวลาเดินน้ำยาถ้าเราเอาแบบนี้เลยเวลาเดินน้ำยาน้ำยามันมันมักจะไม่เข้ามาตรงนี้มันจะไม่เต็ม เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเว้า น้ำยามันจะไม่ค่อยเต็มนะครับถ้าเกิดฝาโก่งฝาอะไรไม่ดี ก็ออกแบบใหม่ จะทำเป็นวงรีอย่างนี้เลยก็ได้ นะเว้นห่วง หรือใครจะทำเป็นแบบ รูปทรง รูปทรงนี้ก็ได้มันก็จะเหมาะกับ เนี่ยมันก็จะโชว์ห่วงข้างบนเดี๋ยวผมจะเอาแบบที่สองด้วย แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนาะก็นี่ผมเอาแบบนี้ นี่ ผมก็หาอันไหนที่มันพอดีกันเนาะเอามาวาด เดี๋ยวมันใหญ่ไปนี่นะครับ เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ เราก็เลื่อยเลื่อยทำแบบนี้เลยเลื่อยมาหมดนี่เลย เวลาเลี่ยมมันก็จะโชว์ห่วง โชว์ห่วงตรงนี้ นี่นะครับการทำแกนกลาง ทำแกนกลางก่อนนะ นี่นะครับเราก็เลื่อยเลื่อยแล้วก็แต่ง เดี๋ยวผมเลื่อยก่อน เลื่อยแม่นๆนะครับเลื่อยให้แม่นๆมันจะได้ไม่ต้องแต่งเยอะ อันนี้ถ่ายสดนะครับไม่ได้ตัดต่อ เอางานสดๆให้ดูนะครับ แกนกลางใช้สองมิลผมใช้พลาสติกสองมิล อือหือ นะได้แล้วครับนี่ ใช้สองมิลนะครับใช้พลาสติกสองมิล ก็แต่งแต่งให้มันไอ้นี่นะ แต่งนิดนึง ตรงไหนที่เลื่อยไม่ไม่ค่อยตรงก็ เราก็เกาออกนะครับ ใช้ตะไบตัวใหญ่ๆนะ ใช้ตะไบตัวใหญ่ๆนี่ อันนี้สูตรผมนะไม่รู้ว่า ท่านอื่นใช้แบบไหนแต่ของผมแบบนี้ พยายามทำให้มันสวยๆ ถ้าทำเรียบๆสวยๆมันก็จะฝามันก็จะเรียบสวยมันก็จะเนียน แล้วก็กระดาษทรายขัด อันนี้คือแกนในนะ นะครับ ขัดให้มันเรียบ ให้ขอบมันเรียบๆนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ เนี่ย เรียบเวลากดฝามันก็จะสวยก็มาร์กไว้อันนี้อันนี้ข้างหน้า ด้านหน้านะครับมาร์กไว้ เขียน A ก็ได้หน้า A หน้า B ไม่ต้องเขียนก็ได้นี่เขียนหน้า A นะครับ อันนี้แกนใน แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเป็น ไอ้แกนนอกไอ้ที่กดนะครับไม่ใช่แกนเขาเรียกอะไรนะฝากดบล็อกกดตัวกด ผมใช้สามมิล อันนี้สองมิล อันนี้สามมิล เนาะเนี่ย มันจะพอดีกัน มันจะสวยมาก ก็ใช้เป็นพลาสติกนะ บางบางช่างเก่าๆนะ เขาจะใช้ ช่างสมัยก่อนอ่ะ เขาจะใช้ไอ้ ไม้อัด แต่ของผมเอาพลาสติกนะครับ นี่นะ ก็วาดเลย เอามาวางนะครับ แล้วก็วาด พยายามเหลือฝั่งสองฝั่งไว้เยอะนิดนึง มันจะได้แข็งแข็ง อันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เผื่อข้างบน เผื่อข้างบนที่เป็นห่วงนะครับ จะได้ มันจะได้เรียบๆ เวลากดฝา มันมีผลไปหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าฝาไม่เรียบเนี่ย เดินน้ำยาก็ไม่สวย เดิน เดินน้ำยาก็ไม่เรียบอีก ใช้ปากกา ใช้ดินสอวาดแบบนี้ เนี่ย ใช้ดินสอวาด อันนี้จะเป็นตัว ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย ก็เรียกตัวเมียนะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> นี่แหละ ก็ประกะเอา เนี่ย ให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ วาด อันนี้แกน อันนี้เป็น เขาเรียกว่าบล็อกนะ บล็อกกด ฝาหน้า ฝาหลัง ก็เลื่อยออกก่อน จะได้ไม่เทอะทะ ได้มาแล้วครับ แบบนี้ เห็นไหม เอาไว้กด อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เจาะรู ก็เลื่อย เทคนิคการเลื่อย การเลื่อยไอ้ ตัว ตัวเมียเนี่ยนะ พูดถึงบล็อกตัวเมียนี่นะ ให้เลื่อยออกไปนอกเส้นนะครับ ให้ชิดเส้นข้างนอกเลย มันช่องไฟมันจะพอดีในการกด ถ้าเลื่อยตามเส้นเลยพอดีอ่ะ มันจะฟิตเกินนะครับ มันใช้ไม่ได้ มันจะแกะฝาไม่ออก เวลาเราเสร็จแล้ว พอถึงทางโค้งเราก็เอานี้เป่าออกก่อนจะได้เห็นนะครับ นี่นะ พยายามถึงทางเลี้ยวให้ซอยเลื่อยไวๆ นี่นะ เนี่ย ให้มันกินขอบนอกครับ บางคนวาดเสร็จแล้วก็มาเลื่อยตามเส้นมัน มันฟิตเกินครับมันฟิตเกิน ต้องเหลือช่องไฟสำหรับ สำหรับพลาสติกที่จะมากดด้วย อี พี นี้น่าจะยาวหน่อยนิดนึงยาวนิดนึง อ่ะ นี่นะครับ เสร็จแล้ว มันจะมีตรงเนี้ยนิดนึงที่จะต้องแต่ง ตรงรอยต่อ เนี่ย แค่นี้เองนะครับก็แต่ง ตรงไหนที่มันไม่เรียบก็ เอานิดนึงนิดนึงนิดเดียวนะครับ ถ้าทำมากมันจะห่าง มันจะห่างไปก็ไม่ดีนี่เห็นไหมพอลองเอามาวัดปุ๊บได้ ช่องไฟพอดีเลยเห็นไหมครับนี่นะ มันจะได้ช่องไฟพอดี เห็นไหมครับประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ